อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี โอ้ผนังนี่ก็ใกล้เสร็จเนาะสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดช่องนั้นนะครับผมเพราะว่าผ่าเรียบร้อยแล้วผ่าครึ่งเบรกครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า
อ๋อ
ไปไปเอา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 ตัวนี้ก่อน
ตัวไหน
เอาไปดินช่วย
เก็บเลยป่ะ
เก็บเลยไปทำไมจะได้ย้ายเข้าในเลย
อ่ะโอเคงั้น
เออเอาไม่ยาวใช่ยัง
สวัสดีฮะทุกท่านคือบอกว่าก่อนเข้าในต้องเก็บข้างนอกให้เรียบร้อยก่อนนะท่านเดี๋ยวเรามาอ่าเก็บงานนะช่องนี้นะครับทุกท่าน
เอามาสลับนะสลับข้างนะ
ช่องด้านบนนะครับ
อยู่สลับข้างตรงนี้
เดี๋ยวเราจะ
มาที่นี้
นี่นะคนนะก็
เอ่
จะได้ลูกพี่
อเก็บงานเนาะ
เออ ต่อต่อต่อตรงนั้นเดี๋ยวต่อตรงกันไม่สวย
อ้าว
มีอะไรป่ะ
ชาวบ้านตะโกนมาเฮือนอีแรดน่ารักเอ็นเนาะ
เดี๋ยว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 
เออ
อ่ะ
ต่อเดี๋ยวต่อบันไดก่อน
โอ้มันก็แจ๋วดีเนาะชาวบ้านมาถึงตะโกนใส่เลย
เราดังแล้วไง
ดังแล้วเหรอ
ดัง
เออ
ดังทุกแตก
ไม่ดังกระดับ
จะแตกนั่นแหละมีแตกก็ระเบิดกันนี่แหละ
นี่นะ
ทำไงที่เราเราเราตาได้เดี๋ยวหาวิธีลองตา
อันนี้ก็จะเอาอันนี้ปิดนะท่านผู้ชม
ลองตา
เอาไม้ฝาที่มัน
ไป
ตัดครึ่งเนาะมาปิด
โอ้ไปเอากินเนาะ
พอดีเนาะ
ตัดบ่หรือว่าต่อนี่หรือเปล่า
เอาได้ทำก็ได้
มันยาวเลยลูกพี่
ฮะไหน
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเอาแค่เรายิงนะ
เออ ไหน
เดี๋ยวผมมามาไปก่อน
เดี๋ยวอยู่แก่ได้ขึ้นเดี๋ยวมันหมดเลยนั่นเลยเก็บงานเก็บงานเออ
พี่บ่าวร้องนะครับ
เฮ้ย
ไอ้ยาวเอาน็อตให้เนี่ยไอ้ยาว
เอาอะไรนะ
นะนะเดี๋ยว
น็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเป็นหลักฐานก่อน
ครับ
สวัสดีครับผมเบล
อ้าว
ไปเอาอย่างนะก้าว
ลูกพี่นั่น
นะไป
ผมบอกเจ้ายับมาพี่นี่นะผมก็จะอยู่บันไดเจ้ายับ
นะ เออมันเล็กเลยมันเล็กอ่าอ่า
ตายอย่างนี้
อ่าเอาเยอะนั่นก็ อืมเอา จบ อ่า พอดีตรงนี้
สิ้นสุดการที่
เดี๋ยวฝั่งโน้นนิดนึงวัดหรือยัง
ไอ้มีลูกหมูป่ะเนี่ย ลูกหมูป่ะ
เออ
ทีนี้นะ เออ
เดาเลยบอก
เออเอาเลย
เอาอะไรพี่เบา
ลูกหมู ไปตัดเกี้ยวเลยเนี่ยเกล็ดนี่ยกไปทั้ง
เอาหมู
เอาลูกหมูไปตัดนะไปตัดเหล็ก ไปตัดเหล็ก ปีนปีนไปป่ะปีนไปหน่อย
หมูแม่งบอกตาเล็กคน
บอกด้วย
ผมเปลี่ยนไม่เป็นเดี๋ยวผมไปเอาใบให้
เอาใบมา อันนี้ดูก่อนนะ
เอารอเอาใบนั่นเล็กเอาใบมันใบลูกหมูลูกหนู
เก็บงานเนี่ยเก็บงานเลยตรงนี้เคลียร์เลย ไม่รอแล้ว
มัวแต่เดินหาของ ให้ละลูกหมูนะ ลูกหมูเราอยู่ด้วย
มีมีแล้วตัวใบตัด
มาอ๋อเดี๋ยวเราเตรียมให้
อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ให้จงใหญ่เลยครับไป
เจ้าเอาตลับเบ็ดให้เด้
ไม่ใช่ตัวตัด
ตัดมาได้ลุงหมูไปแล้ว
บ่ บ่อยู่แล้วบ่
อืม
แป๊บหนึ่งนะ
เอามีดปาดเอาได้
เอายังเอาเอายังไปได้เราเอาไฟเบอร์อีกตัดเลย
ไฟเบอร์
พอลิ้นนิดเดียว
จับให้เด้เด้อมันล็อกแล็กล็อกแล็กอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยแผ่นก็แผ่นแผ่นตั้งนี่ป่ะนี่สิบเกตนี่
มีด
เอาจับเลยนี่
อืม
ไม่ใช่ บ่ อีกบาทให้
เก้าสี่จุด เก้า เก้าสิบสี่จุดเก้า
อ่า
อ่ะเอาหน่อยให้เลย เอาไง
ชาวบ้าน
ตัวนี้ได้ป่ะเฮ้ย
เอาไปตัดอันนี้มันบอก
เออ
ไอ้ลูกหมูนะไม่ตัดฝั่งโน้นมันบอก
เอาให้เขาตัดก็ได้
นะเดี๋ยวตัดก่อนเท่าไหร่ทุกคุณเท่าไหร่
เอาสั้นนะบอพี่
อ่า
เก้าสี่
พิงอยู่นู่นอ่ะเหมือนเหมือนจะได้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เหมือนจะได้อะ
อยากได้ตัวที่มันผ่านะ
ได้ไหม
เก้าสี่จุดเก้า
เท่าไหร่โกงอะไร
เก้าสี่จุดเก้า เก้าสี่จุดเก้าบอกพี่อันนั้น
อ่า
เก้าสี่จุดเก้า
อะไรเก้าสี่จุดเก้า
ฮะ เราว่าเก้าสี่จุดเก้า
เก้าสี่
นี่เว้ยเสื้อ
ไปเหรอ
ตัดที่นี่ป่ะมันจะเดือดทีเดียวเนี่ย
ได้มาเก้าเกือบเก้าห้า
ไอ้ตัวสั้นเนี่ยมันยาวเกิน เก็บมาเป็น เรียบร้อยแล้ว
ไฟมันไม่มีเหรอ ผู้ใดถอดปลั๊กไฟไปไปเบิ้งดู
อ่าครับ เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย พอแล้ว
นี่นะ นี่นะ
นี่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 พอดีนะ
เออ
เอาเลยเออ ตัดเอาทิ้งใช่
ปลั๊กไฟเสียบอยู่ไหนล่ะ
อยากนี่มีอยู่คือว่าเอาเอา
อะไรนั่นบอก
ตัดทำไมเนาะ
อะไรเดี๋ยว
ทำไมเนาะ
ต้นนั้นมีอยู่ได้หัน
ปลั๊กไฟเสียบอยู่
นี่
สายนี่นะ
เดี๋ยวขึ้น
สายนี่นะ
ยาวเกินนี้
สองพันเนี่ย
เออ
มันเสียบอยู่บ่มันเปิดอยู่บ่สวิตช์นะ
เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอาบัตรตัดได้ เดี๋ยวคลิก
หืม
เปิดเปิด เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
ไม่ใช่นั่นมันเสียบ
ปิดปิดตัวอย่างสิขยับปลั๊กขึ้น
เราวนบรรยากาศภาพรวม แดดร้อนๆท่าน
นะ ปักตัว
เข้าร่มก่อนนะครับ
แล้วเปิดเบเกอร์เลยมีเบเกอร์ป่ะนะเปิดยัง
ฮะ
เบเกอร์เบเกอร์ดำอ่ะเปิดยัง
มันจะออนได้ล่ะ
เดี๋ยว
ไม่
เฮ้ย
หมูเสียแล้วบ่
บ้าเมื่อกี้นะ
โอ้มีแต่แนว
และละไซส์นั่นน่ะ
คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลย
สายนี่อะไรเนี่ย
เดินไปเดินมา
ผมจะไล่มา
เอาไซส์ไซส์ตรงไหนมาเออไซส์ตรงไหน
มันกับสายอันนี้แล้ว
ไม่ไม่มีไฟนะเอ้ย ปลั๊กมันไม่มีไฟเลย
ถ้าคุณมีไฟอยู่บ่มันอันนี้มีไฟบ่อยู่
เออนี่ไม่มีไฟเลยนะปลั๊ก
มันบ่มีไฟจะปั๊บตัวนี้
ปลั๊กใหญ่ไม่มีไฟ
อ่ะปลั๊ก
ตัวไหน
ไม่ใช่ตรงนู้นมันหลุดบอก
เออ
ตรงบ้านเพื่อนนู่นน่ะ
ไฟไม่มีไฟไฟไม่โชว์น่ะ
โอ้
ลูกพี่ว้าวอยู่บ่ลูกพี่
ฮะ
สรุปไฟไม่มี
ตาม
เออ
นะ
ตรงเลย
เบา
ทุกท่าน
เดินไปดูไปจาน
เบาเดียวได้เบาเบาสักนิดนึงอ่ะสักนี่ สักสองสองเส้นอ่ะ
ว่าไปดูสิ อยู่ไหน
เฮือนเขาเจ้ามีนาเฮือนเขามี
นิดเดียวนะ
เอาจะขีด
ต้นมะพร้าว
จะขีดให้
เดี๋ยวผมมานะครับ ไปด้วยกันนะครับ
เออปะ
เอาเอาเจ้ากายเลย
ก็ปิดด้านบนนะ
เดี๋ยวไปดูปลั๊กไฟ
แต่ว่า
ไม่ค่อยเนาะ
ไฟเรามัน
ไม่เลิกข้างหน้าดิเจ้าเอาวัดหัวไซเมื่อกี้นี่
ไม่มีเนาะเดี๋ยวรอไฟมาก่อนนะเดี๋ยวตัดใส่
นี่ไงที่ไหน
เว้าข้างในนู่นเนี่ย
ตรง ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ
เราต้นต้นอะไร
ขึ้นเลยหัน
ยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้ทุกท่านสวัสดีครับ
มีเกียร์นิดเดียวนะให้เกาะเล็กไง
มาค่ะ
<coughs> อายเขาแต่งงานแต่งหน้าเขาเดี๋ยวอายเขา ไฟจะไม่มีเฮ้ยไฟมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วกูก็ไล่มาแล้ว กูก็ไล่
อ่ามาแล้ว
กูก็ไล่
นายตัดเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อไปร้านค้าโอ้โหไม่น่าเลย
เออโอ้ยไม่ไม่เสียเลย
ไม่น่าเรียกเลย
เสียเต็มเลย
เสียหมดเลย
เอฟซีนี่เสียเต็มเลย เฮ้ย
ไปจะพักชีพแล้ว
อ่ะทีมงานทีมงาน มีที่สำคัญ
วินาทีสังคัง
ได้อยู่ ได้เลย ได้เลย อ่ะได้เลย
มองแหลมมันมีเศษแหลมลงมา
เออเอาเลยมา นี่เอาฮะ โอ้ใช่เลย
แหลม
ได้อยู่โอเค ได้ ได้ ประมาณ โอเค
เนี่ยนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละอู้พอดีเลยนะ
เดี๋ยวเลย
เศษเลยนะโอ้โหโอ้โหทำเอาเลย
เฮ้ย
ฮะ
ตีเดียว
เนาะ
ไป
มามาพริกมาพริกเอาให้ มามาตัดเอาเลย
แต่ไอ้เดี๋ยวทำมันง่าย
อันนี้ไว้ใส่ฝั่งนู้นก็ได้
เออให้มันดูไปเลย ไปเยอะๆเยอะ หาเศษนะมีเศษนะตัวเก่าเอ้มีเศษเอาเศษใช้ก่อนเออ
นี่ดิ
วิธีสำคัญ วันนี้ในใช้เลยโทรหามันพอด่วน
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่าน
ที่
เกิดอะไรขึ้น
เข้าสู่ช่องกัปตันดับซิ่งครับ
สั่งโทรหา
เดี๋ยวไม่จ่ายตังค์เลย
วันสุพอ
เดี๋ยวจะมาถึงบ้านเลย
ปิดงานนะปิดงานตรงนี้ ปิดงานแบบสมบูรณ์แบบเนาะ ตอนแรก
ถูกข้างป่ะ
มันยังโผล่ด้านบนอยู่ที่เราต้องเก็บ
นี่นะ
ฮะ
งานนะ ตรงขอบขอบด้าน
เออเอา
นี่ไง
บนที่เห็นดำๆเนาะ
เออเอากินกันเลย ครับผม
เห็นไหม
ไป เอฟ ซี นะโอเคนะคลิปนี้ก็
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
ปิดงานพลังด้านนี้นะครับผมเหลือแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งนะครับผม เอฟ ซี ขอบคุณการรับชมนะครับผมขอจะมีความสุขความเจริญนะครับผม
คือเราปิดงานให้ท่านผู้ชม
อ่าเจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องนะครับผมรอครับสวัสดีครับ